นี่ท้าวเวสสุวรรณ
หนูอยากให้อาหารปลาแถวเนี้ย
น้องอยากให้อาหารปลาแถวนี้โอ้ยตอนนี้น้องมาทำบุญละ เดี๋ยวน้องจะไปหาปลาใช่ไหมแต่เรา
ใช่หนูอยากไป ให้อาหารปลาเพราะว่าเรามีบัตรแล้ว
โอเค วันนี้พาเด็กๆมาทำบุญนะคะ นี่มีพระนอนด้วย ได้น้องไปที่รถแล้วไปพี่กัน
แล้วสนามหญ้า สดๆแถวนี้มันมาจากไหนอ่ะ
เขาก็ตกแต่งเอาไง ป้า ทางลงนะคะ สวยไหมคะ
ข้างล่างข้างๆเป็นป่ามัน ที่ยังไม่สูงมาก
ยังมีหนองน้ำ ตอนนี้พาเด็กๆไปที่ วังมัจฉาข้างล่างหลังจากทำบุญเรียบร้อยนะคะ โอ้
โอ้ดูสิอยู่ข้างล่างเห็นว่า พญานาค
เอารถไว้ข้างหลังแล้วจะให้อาหารปลาเหรอ
ใช่ค่ะ มีที่จอดอยู่ข้างล่างค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ไหม
เนี่ยค่ะเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงคะ
อ๋อนี่ไงถ้าเดินก็เดินลงมา
รถจอดตรงนี้เนาะ
เนี่ยตรงลานเนี่ยนะคะ นี่ถึงแล้ว
ก่อนนะคะ
ว้าว นี่ถึงแล้วเด็กๆเอาขนมปังไปให้น้องปลา น้องปลาลักไม่รอแล้วน้องปลาลักนำไปแล้ว
แซนด์วิชไส้หมูหยองมากินด้วย
เอาแซนด์วิชไส้หมูหยองกินแต่ไส้ใช่ไหมขนมปังให้ปลา
แต่หนูก็ชอบขนมปังนะ
โอเค
มันเป็นสีเหลืองๆเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันคือ
ครีมซอสค่ะครีมซอสโบราณซอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนคะ สูงค่ะ ลงไปได้ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตาพี่กันละ กันบินโชว์ดิ บินละปิ้ว
เฮ้ยอันนั้นอะไร
เออนั่น
อ้าว
พ่อจีบเลย
ปิ้ ว
เหมือนน้องเลยใช่ไหมน้องจีบข้างบนและพ่อจีบข้างบนเลยใช่ไหม
ชิว กันบินละวิว <laughs> มากินไหม
โอ้ เหลือแผ่นเดียว
ก็แกะเอาจากแซนด์วิชก็ได้ เดี๋ยวแซนด์วิชหนูก็กินไส้มัน เอามาให้ปลา อืม
ให้มันหักเลยแต่ที่ยังไม่หยอดเลยวะ
มันเป็นยังไง แล้วปลากินยังไง
เนี่ย ก็ได้หมดแล้วอ่ะ จบคนยำยำยำ
เร็วจัง
กินด้วยปลาด้วยมันก็อร่อยนะ
หมดละ
หมดละ หนีเลยจีบเฉยละ
นมเย็น